ข้าวเที่ยงกินไปแล้วก็กินมาม่าให้ส้ม ฮัลโหลส้มวันนี้มากินมาม่ากับ กับแตงโมนะคะฮัลโหลส้ม
ใส่แตงโม
แตงโมอยู่นี่ เออมันมีเสียงด้วยจ้าฮัลโหลส้ม ไม่เอาน้ำให้นะ เบลก็ได้ไปโรงเรียนวันนี้คุณครูปัวเด้อฮัลโหลส้ม ข้าวเที่ยงกินไปแล้วก็กินมาม่าฮัลโหลส้มพ่อไปเขากินมาม่าเด้อเด้อ เป็นพ่อ บ๊ายบายเขา บ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะฮัลโหลส้ม บ๊ายบายสวัสดีค่ะ